มันอร่อยมากนะจากประสบการณ์นะ สวัสดี ไม่เอาบางโอนกรอบกรอบเนี่ยวันนี้ อยู่กับผมสกราวรมต็อกอีกแล้ว วันนี้นะผมจะมารีวิวการปิ้งน้ำแข็งกินว่ามันอร่อยแค่ไหนมาดู นี่ การปิ้งน้ำแข็งกิน ทุกคนช่วยผมดูหน่อยนะว่ามันสุกไหม ผมดูไม่ทันนะกลัวมันไหม้นะผมปิ้งเยอะนะ มันเหมือนจะอร่อยมากนะจากประสบการณ์นะดู เฮ้ยดูน้ำแข็งผมบอร์โบรมากเลยดูน้ำมันมันย่อยนะดูน้ำมันย่อยตอกๆเลยไฟผมจะดับแล้วนี่ดูนี่ ทุกคนช่วยดูหน่อยมันสุกไหมนี่ ผมกลัวมันไหม้เลยนี่ดูน้ำแข็งผมบอร์โบรมากเลยดู ดูน้ำมันมันย่อยดูน้ำแข็งผมมีน้ำมันย่อยดู ย่อยตอกๆเลย มันสุกหรือยังน้อนี่ โอ้ มันเหมือนจะอร่อยมากนะจากประสบการณ์นะดู นี่ ดูผมใส่เยอะๆเลยแหละนี่ โอ้ดูน้ำแข็งผมบอร์โบรมากดู ไฟผมจะดับแล้วดูน้ำมันมันย่อยนะ มันเหมือนจะสุกแล้วนะนี่นะ โอ้ น้ำแข็งมาบอร์โบจะนับเลย มันสมบูรณ์นะดูน้ำมันย่อยนะเต็มเลยน้ำมัน ดูมันสุกหรือยังนี่ไม่ใช่มันไหม้แล้วบ่นี่ มันเหมือนจะสุกแล้วนะนี่นะดู มีแต่น้ำมันย่อยไฟพงหลังดับหมดนะดู หรือผมกินดิบเลยบ่นี่นี่ แต่ผมไม่ค่อยจะกล้ากินดิบหรอกกลัวพยาธิ มันกิน สงสัยมันสุกแล้วล่ะนี่ มันเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวมันไหม้ โอ้ไฟผมลังดับหมดเลยน้ำแข็งมันย่อย น้ำแข็งผมอุดมสมบูรณ์มีแต่มันเลย ย่อยลงไฟดับหมดเลย เอ๊ะมาเรามากินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ผมไม่ค่อยจะกล้ากินตัวนี้นะดูมันดำปื้อเลย มันไม่สุกดูผมปิ้งแล้วมันไม่สุกมันเยอะ มันอร่อยมากนะจากประสบการณ์นะ มันอร่อยจริงๆเลยแหละโอ้ยตกเลยโอ้ย มีคนขอกินขอคืนเด้อไม่ให้กินด้วยหรอก นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยแหละนี่ ดู มีคนขอกินผมไม่ให้กินด้วยหรอก เอาไหมเอาไหมเอาไหมนี่ อร่อยมากจากประสบการณ์ ผมไม่แนะนำให้เลียนแบบนะระวังท้องเสียเด้อ กรอบมากเลยแหละกรอบกรอบกรอบเลยแหละ มันอร่อยมาก โอ้ย มันเหมือนกับ กรอบมากมันเหมือนกับหนังควาย ปิ้งนะกรอบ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 เลย มันเหมือนกับ อันนั้นนะ อันที่หนังหมูทอดนะเขาเรียกอะไรนะแคบหมูแคบหมูนี่ ปิ้งก่อนให้มันสุก มันแสนจะอร่อยมากเลยแหละ เดี๋ยวมันไหม้ ผมปิ้งไปปิ้งมาแล้วไฟดับออก อุ้ย มันแซ่บมากเลยมันฮูฮาเลย มันอร่อยเลยแหละ ซดน้ำด้วยโว้ อร่อยเหลือเกิน อร่อยมาก อย่าไปทำตามนะเดี๋ยวท้องเสีย ไปแล้วแค่นี้แหละ